สวัสดีครับ อัปเดตสถานการณ์ Warhammer โฟร์ตี้เค Boarding Action ณ Legendary Wargame นะครับ ขณะนี้นะครับเหล่า Space Wolves กำลังต่อสู้กับพวก Necrons ในซากยานอวกาศ Space Hulk ที่ลอยเคว้งอยู่ในอวกาศนะครับ ภารกิจของเราในวันนี้ก็คือการยึด ห้องโถงลำเลียงนะฮะในการที่จะพาพวกทหารเข้ามาเพิ่มนะครับ ก็เลยจะมา มีจุดเขียวอยู่เห็นไหมสี่จุดนะครับ ทุกๆ turn ที่จบลงนะครับ ใครยึดจุดได้ก็จะได้แต้มนะครับ แล้วก็พอจบเกมใครมีแต้มเยอะที่สุดในรอบห้าราวก็จะเป็นผู้ชนะไปนะครับผมอ่ากำลังจะบวกกันแล้วนะครับ นี่เห็นไหม นะครับ พวกนี้คือกำลังเสริมพวก Necron นะฮะพวกนี้คือเขาเรียกนะ Flayed One นะเป็น Necron คลั่งนะครับ เอาเนื้อมนุษย์มาห่มนะฮะ อันนี้คือเรา Space Wolves นี่เป็น Space Marine นะครับ ของฝั่ง Imperium หล่อมากๆ เกม Warhammer โฟร์ตี้เค Boarding Action ส่วนฝั่งนี้นะครับกำลังจะมีเรื่องนะฮะ พวก Destroyers นะครับ พวก Necron ติดไวรัสนะครับกำลังจะซัดกับ Space Wolves Terminator และนี่ก็คือ Warhammer โฟร์ตี้เค Boarding Action สู้ในยานอวกาศครับ